ZTV.
สวัสดีค่ะ ZTV Special วันนี้นะคะ เอยังคงมารายงานตัวอยู่ที่งาน Motor Show ครั้งที่ 43 ค่ะ และด้านหลังนี้นะคะ ก็คือบูธ isuzu วันนี้จะมีนวัตกรรมยานยนต์อะไรมาอัปเดตกันบ้างนั้น ตามหนุ่มแอมและกูรูยุทธไปกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้มาอยู่ที่บูธของ isuzu นะครับและเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้บริหารกันหน่อยฮะพี่ยุทธครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห บูธ isuzu นี่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับ
คอนเซปต์ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
อยากให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมที่งานก็เหมือนกับไปขึ้นโชว์รูม isuzu ที่อยู่ใกล้บ้านท่านครับ
ครับผม
รถยนต์จะมีครบทุกรุ่นตอนครึ่ง X Series 4 ประตู
ครับ ครับ
Isuzu V-Cross 4x4 หรือแม้แต่ Isuzu X มีครบหมดเลยครับ
ครับผม คันไหนที่เป็นไฮไลท์ไหมครับถ้ามาที่บูธแล้วเนี่ยแหมต้องแวะไปดูหน่อย
วันนี้มีแบบหล่อๆมา 4 คันนะครับมีตั้งแต่แบบเขาเรียกสายหมอบกับโยงๆนะครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงสายหมอบเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช้ชื่อว่า Isuzu Safety Car
ครับผม
เป็นรถนำหน้าขบวนรถแข่งครับ ซึ่งก็คือใช้ในรายการ
ครับ
Isuzu One Make Race รถคันนี้เมื่อนำหน้ารถแข่งก็คือสเปคแบบรถแข่งจาก 150 แรงม้าก็ขึ้นมา 300 กว่าแรงม้าช่วงล่างมาแบบเต็มมากนะครับ
โอ้โห
แล้วก็เบรกเป็นดิสเบรกแบบหน้าหลังใช้จานเบรกขนาดใหญ่ของ
ครับผม อ๋อ
Run Stop
ครับผม
แล้วก็ใช้ล้อขนาดใหญ่ใช้ยาง Toyo Tires ซึ่งเป็นสเปคสูงสุด เมื่อรถแข่งเกิดเหตุก็นำรถแข่งคันนี้ Safety Car เนี่ยเข้าไปช่วยควบคุมความปลอดภัยขั้นต่อมาครับสายหมอบเช่นกันก็คือเป็น
โอ้โห ครับ อะฮะ
Isuzu Mu X เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่นั่ง
อะฮะ
ราคาน่าฟังมาก
เอามาแต่งโชว์ด้วย
1.119 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอารถยนต์คันนี้ไปแต่ง
ครับผม
คราวนี้ติดตั้งในส่วนของฝากระโปรงหน้า ครอบกระจกมองข้างของตัว Monza Shop หลังจากนั้นก็คือมาทำการโหลดช่วงล่างก็คือใส่ชุดช่วงล่างของ Explorer และองค์ประกอบสำคัญครับ ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะนิยมชมชอบกับการที่จะต้องไปใส่คันเร่งไฟฟ้า แล้วก็ไปใส่กล่องพ่วงเพิ่มแรงม้า
ครับ
จาก 150 แรงม้า จะได้ที่ 220 แรงม้า
ก็ขึ้นมาอีก70 ตัวเลยนะฮะ
เยอะเลยใช่ครับ แรงบิดเนี่ยจาก 350 นิวตันเมตรเนี่ยขึ้นมาที่ 500 นิวตันเมตร
โอ้โหแต่500นี่เรียกว่าออกตัวนี่หายห่วงเลยครับผม
ออกตัวสบายๆนะครับ ต่อมาครับก็คือ Isuzu V-Cross 4x4 สองคันนี้นั้นตกแต่งจากสำนัก VVP 4x4 ของคุณหวี เป็นหนึ่งความภูมิใจของคนไทยครับ นั่นคือคุณหวีเป็นผู้ออกแบบกันชน แล้วก็ให้คนไทยผลิต แล้วก็ประกอบให้
อ๋อ ครับผม
ชุดกันชนมีทั้งชุดกันกระแทกด้านล่างกับด้านบนแล้วก็ใส่ไฟสปอตไลท์
ครับ
ใส่ล้อแม็กซ์ยางเบ็ดเสร็จคือ 130,000 หล่อเรียบร้อย
หล่อเรียบร้อยพร้อมลุยเลยแล้วคันที่ด้านหลังนี่คือ
ใช่ครับ ทีนี้คันนี้ครับ นี่ก็คือ Isuzu V-Cross 4x4 เวอร์ชันใหม่ ซึ่งคือแต่ง 2 เวอร์ชันนี้ให้เห็น
ครับ
ทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่ารถข้างหลังเรานั้นก็คือโหดขั้นสุด ไฟตัดหมอกเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ
อ๋อ
แล้วก็กันชนหน้านี่คือเข้าชุดกับในส่วนของรถยนต์คันนี้
คือพอใส่ไปแล้วเนี่ยดูลงตัวนะพี่
ใช่ครับ เขาใส่ในส่วนของชุดช่วงล่างพิเศษก็คือเป็นของ ARB BP51 แล้วก็มาเจอกับยาง mud terrain ครับ 275/70 ขอบ 17
รถเจ๋งๆ มาโชว์แบบเต็มๆเลยพี่ยุทธแล้วมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆให้กับลูกค้าไหมครับ
ครับ ครับ เฉพาะช่วงมอเตอร์โชว์นะครับก็คือแต่ละรอบของแต่ละวันจะมีการที่จะจับสลากชิงโชคถ้าลูกค้าที่จองในงาน
ครับ อืม อืม
แล้วก็แบ่งเป็นตามเกณฑ์ของแต่ละวันนะครับ
ครับผม
แล้วก็อยากจะเรียนอีกครั้งครับว่า isuzu ในโปรโมชั่นในส่วนของที่งานมอเตอร์โชว์แล้วก็ที่โชว์รูมศูนย์บริการ isuzu ใกล้บ้านท่าน
ครับ
isuzu ซื้อง่ายครับท่านอยากจะดาวเยอะดอกแทบไม่มีเลยก็ได้
ครับ อ๋อ
หรือท่านจะต้องการที่จะได้ในส่วนของดาวน้อยผ่อนนาน
ครับ
หรือบางอาชีพท่านคิดว่าอาจจะทำให้เรานั้นมีข้อจำกัดในการที่จะจัดไฟแนนซ์
ครับ
ตรงนี้เปิดได้หมด
อ๋อ
ก็คือ isuzu ซื้อง่ายนะครับ
ครับผม
แล้วแต่ถ้าลูกค้าชอบ
บอกความต้องการของลูกค้าไปเดี๋ยวทาง
ใช่ครับ
isuzu จัดให้ได้เลย
จัดให้เต็มที่ครับ
ครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่บูธของ
ครับ
isuzu ดูนะครับแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ